นัดชิงบอล7สี RG รุ่นไหน เซฟคว้าแชมป์กีฬา 7 HD แชมเปี้ยนคัพ 2025 หมอนทองฯ ชัยนาท ใครพลาดมีเศร้าแน่ เดินทางมาถึงนัดชิงฟุตบอลนักเรียน 7 คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ไม่ว่าผลจะออกมายังไง บังตีฟตระกูลมวย ยังเดินหน้าล่าลายเซ็นจอมเซฟหน้าใหม่ กับแคมเปญเชียร์ฟุตบอล 7 สี เชียร์โกใส่ RG เซฟจนได้เป็นพรีเซนเตอร์ฟกอบ ณภัทรหัดสวัย โรงเรียนหมอนทองวิทยา เซฟไปเซฟมา เซถลามาจนถึงตรงนี้ ทุกจังหวะการเซฟออกมาจากหัวใจ ไม่นั่งรถบัสคันใหญ่ เลือกรถสองแถวคู่ใจ ไปเซฟเอาแชมป์บอลนั่นชวัตกมลวิบูลย์เซฟคูณ 2 หลุดมา 2 ยังเอาอยู่ เกมที่แล้วทำ1แอสซิสต์เซฟเพิ่มอีกนิด สกิดเลย ได้เซ็นแน่ แต่ก็ยังไม่แน่ มีคนฟ้องว่ามีเซฟบ้าๆจากเด็กปากน้าโพ โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครสวรรค์ อิดสุวพัฒน์จำปาทิพย์ช็อตเซฟแบบดิบๆ ใครก็หยิบมาพูดถึง จะดึงออกก็เสียดาย เซฟจนเป็นมีม เซฟจนทีม RG ประเทศไทยต้องติดป้ายขึ้นตัวเต็ง มาช่วยกันเล็งว่าใคร มาส่งใจร่วมเชียร์ให้น้อง ๆ ทุกทีม ในวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายนนี้ สนามสุภาชลาศัย2โมงครึ่ง ชิงที่ 3 4โมง15 คู่ชิง บอกแล้ว ใส่ RG ต้องมีดีดิวะ